3 2 1
Hola
Hola.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่เมืองมาดริดนะคะ ถนน Fuencarral พอดีเรามาช้อปปิ้งแถวนี้เนาะ แล้วก็รู้มาว่าแถวเนี้ยมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับคีบตุ๊กตา ซึ่งทั้งร้านเลยปกติเนี่ยที่เมืองมาดริดน่ะจะมีร้าน game แต่ว่ามันจะมีหลาย ๆ game เนาะ ไม่เคยเห็นร้านที่มีแต่ตู้คีบตุ๊กตาอย่างเดียวนะคะ ก็เลยจะมาลองของใหม่นะคะ ปกติเราไม่ค่อยเล่น game คีบตุ๊กตานะ พูดก่อนเลยไม่ได้เซียนไม่ได้เล่นเคยเล่นอยู่ครั้งสองครั้งเอง ส่วนพี่เป้เคยเล่นมาก่อนไหม
Es la primera vez.
พี่เป้บอกว่าพี่เป้ก็ไม่เคยคีบตุ๊กตานะคะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกของพี่เป้เหมือนกันนะคะ ก็ร้านที่เราจะไปนะคะ ชื่อว่า Guay Panda นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านนั้นนะคะ อยู่ข้างหน้าเรานี่แล้วค่ะ ไปกันเลยจ้า ไปลุ้นกันว่าวันนี้เราจะคีบได้ตุ๊กตาหรือเปล่า ไปเลย ตู้ฝั่งนี้เยอะมาก ยูนิคอร์น
Mira, ballena. De huellito.
ไดโนเสาร์สีชมพูด้วย อันนี้เป็นหมูอะโวคาโด น่ารัก อันนี้ชอบเลย กระต่ายหูยาวใส่ชุดอย่างเงี้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวไม่น่าจะมาเล่นตัวนี้ สักหนึ่งตัว อันนี้น้องแมวก็น่ารัก อันนี้อะไรอ่ะ วิแกะ แกะเนาะ แกะใส่ชุดน่ารักจัง อันนี้น้องหงส์ หงส์เหรอ หงส์เป็ดหงส์ สวอนอะใส่มงกุฎด้วย ว้าว อันนี้ทางร้านเลยนะจ๊ะ มีแต่ตู้คีบตุ๊กตา อันนี้หมีแพนด้า อันนี้ แมวดำ นี่ก็น่ารัก นี่อันนี้ยูนิคอร์นสีสี อันนี้น้องหมู เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เพิ่งมา new นะ nuevo ภาษาสเปนเนาะ อันนี้ก็น่ารักจังเลย ตัวอะไรอ่ะ หมู อุ้ยอันนี้กระต่ายหูยาว น่ารักจังเลย
No lo estoy pensando, obviamente.
เหมือนตัวแรคคูน ปะ
Está tirado, si lo cojo está tirado.
น่ารักจังเลย แมว
¿Mm? ¿Mm? ¿Mm?
พี่ เป็ด
¿Quieres jugar?
สิ แมวแมวแมว มีแมวแบ
¿Tú?
บนี้ แล้วก็มีแมว distinto เนาะ
Sí.
นี่ อันนี้เป็นแมวอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นแมวเหมือนแมวดำ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แพนด้า แพนด้า
Mira.
หมู <laughs> พี่เป้บอกหมู เฮ้ย หมูน่ารักนะ น้อง หมู
Y aquí rosa. Mucho
หมูชมพู หมูชมพู น่ารักจังเลย เลยอันหนึ่งอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ช้างเหรอ เนี่ย มีช้างด้วย แล้วก็เหลืองๆนี่ตัวอะไรอ่ะ เสือเหรอ และนี่อีกด้านหนึ่งนะ
Plantas.
อันนี้เป็นเหมือน ปลูกต้นไม้ แล้วก็
La tienda se llama Guay Panda.
หมาเหรอ หมาจิ้งจอกปะ มีกระต่ายด้วย ตัวนี้น่ารักจังเลย เด็กผู้หญิงน่าจะชอบ อุ๊ย อันนี้หมูใส่ชุดด้วย นี่เป็นน้องหมูใส่ชุดน่ารัก นี่ พี่เป้มานั่งนี้แล้ว เมื่อกี้พี่เป้ไปแลกเหรียญมา นี่ 10 ยูโรนะคะ จะได้ทั้งหมด 12 เหรียญนะ พี่เป้บอกว่า 12 เหรียญเนี่ย ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าอะไรเล่นแล้วคีบไม่ได้ตัวไหนเลย เดี๋ยวเขาจะแถมตุ๊กตาให้1ตัวนะคะ ถึงจะไม่ได้เขาก็จะแถมให้นะ เหมือนเขาน่าจะเพิ่งโปรโมทร้านเนอะ ร้านเพิ่งจะเปิดมาได้7เดือนนะทุกคน
Tiene wifi.
อ๋อได้เลยอันนี้เหรอ พี่เป้เมื่อกี้พี่เป้บอกว่ามีฟรี Wi-Fi ด้วยทุกคน มันดีงามเนอะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะโชคดีหรือโชคร้ายนะจ๊ะ ไป 10 ยูโรของเราเราจะได้สักตัวไหม ไปเล่นกันค่ะ เริ่มแรกให้พี่เป้ไปเล่นนะคะ พี่เป้อยากได้แมว วัลเอาตัวไหน มีแมวนี้ด้วย
Este.
อ่ะ พี่เป้ พี่เป้หยอดเหรียญแล้ว <laughs> บอกก่อนนะว่าพี่เป้ก็ไม่เล่นนะคะ ไม่เซียน <laughs> ไม่ใช่เซียนเล่นเลยพูดง่ายๆ อุ๊บ ได้ไหม
อ่า
ว้า
อ่า อ่า
<laughs> พี่เป้จะคีบหมูตัวใหม่นะ ได้ไหม จะได้ไหม ลุ้นกับพี่เป้จะได้ไหม หมูก็นอนให้คีบอย่างสบายเลยจ้ะ เอาแล้ว อ๋อ
No.
ไม่ไกลเลย เราจะมาเอาตัวนี้นะ ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ แต่มันน่ารักดี อยากได้สีชมพูนะ แต่ตัวสีฟ้ามันดูใกล้สุดอ่ะ
Finish.
โอ๊ย อ๋อ เอาขึ้นมาแล้วนะลูก
Otra vez.
มาลองไหม นะ โอ้ย ไม่ได้ ไปเปลี่ยนในตู้อื่น พี่เปจะกลับไปเอาตู้แมวเหมือนเดิมนะคะ
La ventaja es que no se llama, ¿cómo se llama?
อุ้ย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 มีเขย่าช่วย
A ver, ¿dónde estaba antes? Perdón, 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 perdón.
กลับมาตัวเดิม ยังอยากจะได้ตัวนี้
No, porque no quiere. Tienes de consolación.
คนอื่นเขามาเล่นเขาได้คนละตัวสองตัว แต่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเล่นไป6 เหรียญแล้วค่ะ ยังไม่ได้สักตัว แล้วพอเราไม่ได้คนอื่นเขาจะมองหน้าเราว่าทำไมเราไม่ได้ ไม่เคยเล่นทุกคนไม่เขาเรียกว่าเล่นครั้งสองครั้งที่ผ่านมา นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นเยอะที่สุดนะ มาหาตัวอื่นต่อ เอาตัวนี้แล้วกันอ่ะตัวนี้ก็น่ารักอยู่กระต่าย ไม่เหรอ พี่เป้บอกไม่
ไม่ชอบ
รักอยู่ไม่ชอบเหรอ
Ok,
ชอบนะ
ok, inténtalo.
มาลองทีหนึ่งกระต่าย กระต่ายใส่หมวกเป็นหัวเป็นเหมือนกบ <laughs> มาตัวนี้เอาสีเหลืองนี่แหละนอนแอ้งแม้ง เป็นมาชิวเนาะ ถ้ามันไม่ใช่ตู้มุมนี้มันมองลำบากจริงทุกคน อุ้ยอะไรเนี่ยได้ไหมเนี่ย อดอีกแล้วไหม เหลืออีก5 เหรียญอ่ะพี่เป้เล่น <laughs> พี่เป้กลับมาแมวเหมือนเดิมนะคะ พี่เป้ก็จะเอาแมวให้ได้ <laughs> แล้วพี่เป้เล่นเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> ดู
3 2 1 pum. Ah,
พี่เป้ไม่เคยแม้กระทั่งจะหยิบขึ้นมา พี่เป้จะเอาแมวอีกรอบนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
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 เร็ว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  and no <laughs> อด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
2 เหรียญสุดท้าย อุ้ย
Every now and then I remember we were riding this train together, and all these precious moments in this moment. Every now and then I look back, every time I hold my head, memories of it
ได้ไหมอะพี่เป้
could have been. I know that it's not too late to set free.
พอแล้ว
There's no inside me. My life without you, baby, is for me.
ได้แล้ว
I look into the blue. I see the cherry
Yes.
ครั้งแรก ครั้งแรก แล้วได้ตัวอยากได้ด้วยกระต่ายหูยาวใส่สีชมพู
To me.
ได้แล้วทุกคน ครั้งแรกที่คีบตุ๊กตาได้ เย้ เหรียญสุดท้ายให้พี่เป้นะคะ พี่เป้เขาจะเอาไอ้เนี่ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ปะ
Here again. I know that it's not too late to set free. There's no one looking at
เอาได้ไหม พี่เป้เขย่าแรงมากอ่ะ
baby. It's just hard for
อึ๊บ เอ้ย อดจ้า หมดแล้ว โอ้เย้ เราก็เล่นครบหมดแล้วนะคะ 12 เหรียญแล้วก็สรุปก็คือได้มา 1 ตัวจ้า 1 ตัวถ้วนน่ารักมากเลยชอบกระต่ายหูยาวดูนี่แล้วใส่ชุดสีชมพูด้วย ชุดก็น่ารักเป็นฝีมือของเราเองนะคะพี่เป้ไม่ได้ ก็มันเป็นความสนุกสนานเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบแนวคีบตุ๊กตาแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะคะ ที่เมืองมาดริดเนาะก็มีนะเพิ่งจะเห็นแบบที่มีเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็เพิ่งจะเห็นที่นี่ครั้งแรกเนาะก็อยู่แถวถนนเฟิร์นการันนะคะ ทุกคนอยู่เฟิร์นการันนะก็แวะเวียนมากันได้นะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะพร้อมกับน้องกระต่ายนะจ๊ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.